วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณ เสด็จไปยังวัดบรรพตสุทธาราม อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร ทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถ และทรงยกฉัตรเหนือพระประธานประจำอุโบสถ วัดบรรพตสุทธาราม จังหวัดพิจิตร ซึ่งพระครูสมุวัชระภัททธรรมโม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร พระเถรานุเถระ พระสหธรรมิก อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์และผู้มีจิตศรัทธา ได้ร่วมกันบริจาคทุนทรัพย์ ดำเนินการก่อสร้างอุโบสถขนาดกว้าง สิบ เมตร ยาว ยี่สิบเอ็ด เมตร เพื่อใช้ในการประกอบสังฆกรรมของคณะสงฆ์ แล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองภายในอุโบสถประดิษฐานพระประธานยิ้มรับฟ้า จำลองมาจากวัดระฆังโฆสิตาราม ขนาดหน้าตัก หนึ่งร้อยแปด นิ้ว ลงรักปิดทองคำแท้ ฐานชุกชีลวดลายปูนปั้นลงรักปิดทองคำแท้ ประดับกระจกสี ทั้งนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ประทานพระอนุญาตให้เชิญอักษรพระนาม ออป ประดิษฐานที่หน้าบันอุโบสถทั้งสองด้าน และประทานพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุบนยอดพระเกศพระประธาน พร้อมทั้งประทานพุทธศาสนสุภาษิตว่า สุขาสังคัสสะสามัคคี แปลว่าความพร้อมเพรียงของชนผู้อยู่ร่วมกันเป็นหมู่ ก่อให้เกิดความสุข วัดบรรพตสุทธารามเดิมชื่อว่าวัดวังเรือน เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ ห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พื้นที่วัดมีลักษณะเป็นเนินเขา มีปูชนียวัตถุที่สำคัญอาทิ รอยพระพุทธบาทจำลอง ตั้งอยู่บนยอดเขาวังเรือน พระพุทธรูปปูนปั้นหลวงพ่อขาว พระพุทธชินราชจำลองและรูปเหมือน สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี และพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ปัจจุบันมีพระครูพิสัยสุวรรณบรรพต ขันอัตตทันโตเป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษาสี่รูป และก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์ประธานจากโรงพยาบาลดงเจริญ และโรงพยาบาลบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร ที่มาให้บริการตรวจรักษาโรคต่างๆแก่ประชาชน ที่ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคระบบทางเดินอาหาร พร้อมกับทรงเยี่ยมประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จด้วย